ครับ กับผมพันตำรวจเอกเกรียงไกร อินทพล ผู้บัญชาการตำรวจบ้านติ้วครับ
พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังร่อง ขออนุญาตนะครับผม คุณครูรณชัย กันหา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนติ้ววิทยาคม ผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียนติ้ววิทยาคม พร้อมคณะครูโรงเรียนติ้ววิทยาคมครับ ท่านประธาน
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ
วิกฤตทางชลประทานได้ประเมินสถานการณ์ ต้องระบายน้ำออกจากเขื่อนอย่างเร่งด่วน 10 นาฬิกา จากนั้นได้ทำการปล่อยน้ำจากเขื่อนห้วยขอนแก่นทางสปริงเวย์ฉุกเฉินในคราวเดียว
นะ เพราะว่าก็ทราบความทุกข์นะครับนะของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับนะ และจากการรายงานของท่านผู้กำกับนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ได้กำชับ แล้วก็หารือกับท่านผู้การตลอดนะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยในส่วนหน้าที่ของตำรวจเรานะครับนะในช่วงที่ชาวบ้านเขาน้ำท่วมกระแสน้ำหลากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางต่างๆ สิ่งสำคัญที่ตำรวจต้องลงไปดูแลก็คือความปลอดภัยของประชาชน จะต้องไม่ให้มีโจรผู้ร้ายมาซ้ำเติมนะพ่อแม่พี่น้องนะครับนะวันนี้ผมตั้งใจเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ เพื่อจะเอาถุงยังชีพเนี่ยมามอบให้นะครับ แต่ก็ทราบว่าตอนนี้ดีใจว่าสถานการณ์เนี่ยระดับน้ำลดลงไปหมดแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับนะในส่วนของท่านผู้การนะครับ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับนะวันนี้ผมเองเนี่ยนะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับนะวันนี้ก็นำถุงของขวัญถุงยังชีพนะครับนะก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ มีทั้งอาหารแห้ง มีทั้งเครื่องใช้นะครับนะเพราะว่าทราบดีว่าในสถานการณ์วันนี้เนี่ยระดับน้ำในปีนี้สูงมากเหมือนกันในส่วนของตำรวจนะครับ วันนี้ผู้บัญชาผมเองนะครับก็จะอยู่เคียงข้างพวกเรานะครับนะไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือว่าบ้านหลวงที่ชำรุดทรุดโทรมไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะอนุมัติงบประมาณลงมายังจังหวัดนะเพื่อจะให้มีการซ่อมแซมบ้านหลวงต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่พิธีการแจกยังตั้งใจจะมาอยู่นะครับ เพื่อจะเอาของสิ่งของเหล่านี้มามอบให้ถึงมือท่านนะครับนะแล้วท่านจะได้กลับบ้านนะครับพร้อมทั้งได้รับของอย่างน้อยจะได้เป็นเครื่องบรรเทาความเดือดร้อนท่านไปส่วนหนึ่งไม่มากก็น้อยนะครับ รวมถึงตำรวจลูกน้องผมด้วยนะครับนะที่มีหลายหลังคาเรือนนะครับนะที่น้ำท่วมนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสเยี่ยมทั้งพี่น้องประชาชนให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ผมเองตำรวจทุกคนนะครับนะในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับผู้การนะครับเป็นกำลังใจให้ท่านทุกคนนะครับ เพื่อจะให้พัดผ่านวิกฤตนี้ไปได้ มากครับ มากนะ ชอบไหมชอบไหมชอบไปเนี่ยไปเนี่ยท่วมน้ำนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับนะ เดี๋ยวมอบให้คุณยายนะครับ เดี๋ยวต้องให้ใครช่วยไหมคะ น้ำท่วมเยอะไหมคะ เยอะนะครับแต่ตอนนี้ดีแล้วใช่ไหมครับ ได้นะครับนะไว้แข็งแรงนะครับยายนะ
พอเสร็จจากนี้ก็จะเป็นพิธีการร่วมถ่ายภาพหมู่
เราดูแลนะ เยอะได้ โชคดีเด้อ นะครับ
ตำบลบ้านติ้วจำนวน 80 ชุด และเป็นของตำบลห้วยไร่นะคะ
ก่อนนะคุณยายนะครับ
ต่อไปท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลจะไปตรวจเยี่ยมชมสถานีตำรวจภูธรบ้านติ้วนะคะ ทางติ้วนะคะและก็ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านติ้วมีความปลื้มใจนะคะที่ได้รับ